ที่จะยืนยันนะครับที่ทำให้ GRV หรือ Grove Coin นะครับจะเติบโตและ Go to the Moon ในปีนี้นะครับเรามาดูมุมของโปรเจกต์ด้วยกันที่แอบซุ่มเงียบและมันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่ราคามันถึงร่วงไปขนาดนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
Moon Academy Academy.
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Moon Academy นะครับวันนี้เรามาติดตาม GRV หรือ Grove Coin นะครับเหตุไรนะครับที่ Grove Coin ราคาถึงได้ร่วงลงไปประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับจากที่มันขึ้นมาถึงหนึ่งดอลลาร์กว่าๆแต่มันลงมาขนาดนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับฉะนั้นเราก็มีเรื่องของสาเหตุเนาะเราก็บวกกับการเติบโตที่เป็นข่าวดีของ Grove Coin ละกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมก็เอามาสัก สามสี่ ข่าวเนาะนะครับมาดูข่าวแรกกันก่อนนะครับในนี้เขาบอกว่า Grove Coin ในตอนนี้อยู่นะครับในช่วงของลดราคาครั้งสุดท้ายนะครับก็คือมีการเปิด Pre-sale ที่เป็น Grove Coin นะครับส่วนลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซื้อ เด็กซ์ นะครับเช่น Grove Swap นะครับใน เด็กซ์ ของเขานะครับแล้วก็สิ้นสุดวันที่สิบกุมภาพันธ์เวลาประมาณสองทุ่มตามเวลาตะวันออกนะครับหรือว่าทางบ้านของเขาทางดูไบก็น่าจะเร็วกว่าเราชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะนะครับฉะนั้นอนาคตนะครับราคากำลังจะมาเร็วๆนี้นะครับ Gold Game Army จะได้เห็นราคาเริ่มที่จะมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นเนื่องจากการเปิด Pre-sale เนี่ยแหละนะครับเป็นเหตุที่ทำให้ Grove Coin เนี่ยราคาร่วงนะครับเพราะรายใหญ่เนี่ยเขาเทตั้งแต่หนึ่งหรือสองดอลลาร์แล้วนะครับส่วนตัวผมผมก็มีพอร์ตนะครับในการเล่นสั้นผมก็เทช่วงนั้นแล้วนะครับผมรู้แล้วนะครับเพราะว่าผมคุ้นกับรูปแบบนี้มามาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ช่วงตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีเหรียญเปิดตัวใหม่ๆอย่าง SHIBA INU ก็เคยเกิดขึ้นอย่างนี้เคยไปถึงศูนย์เก้าตัว SHIBA INU มีศูนย์ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนะครับแต่พอเปิดมาโอ้โหขายอย่างดีเลยเหลือเก้าตัวพอกลับมาช่วงปีใหม่นะครับธันวาปีใหม่เนี่ยนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาของชิบะก็ร่วงลงเนี่ยเราทำให้เห็นนะครับว่าพอมันเปิด presale มันอย่างนี้แหละนะครับราคามันก็ร่วงลงแต่สิ่งที่จะ confirm นะครับที่จะทำให้ราคาเนี่ยเริ่มกลับมาเนี่ยของ Grove Coin นะครับเขาทางจอห์นจีเขาสัญญาอะไรเราไปไว้บ้างนะเราดูตรงนี้ด้วยกัน ตอนนี้เขากำลังที่จะทำงานกับกระดานแลกเปลี่ยนสามแห่ง แล้วสามแห่งนี้คืออยู่ใน tier หนึ่งด้วย กระดาน tier หนึ่งนะครับ สามแห่งเลย ใครมั่ง โอเคเปล่า Binance หรือเปล่า หรืออย่างอื่นหรือเปล่า อืม เป็นคำตอบที่เราต้องไปหากัน หรือว่า Coinbase นะครับ โอ้โห มีกระดานอะไรเยอะแยะเลยนะ ระดับ tier หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข่าวแรก เป็นกาวแรกที่จะจะเริ่มนะครับ เราก็ราคาของ GRV เนี่ยก็จะเติบโตด้วย เอางี้แล้วกันนะครับ ข่าวที่สองคือบล็อกเชนจะออกเร็วๆนี้ อาจจะมากกว่าที่คุณคาดไว้นะครับ อาจจะมีฟังก์ชันอะไรที่ที่ดีกว่า และมีรูปแบบอะไรที่เราไม่ได้คาดฝันไว้ รอฟังนะครับ แล้วก็เรื่องของ GROVE Stablecoin กำลังเตรียมการเป็นอย่างดีนะครับ และโครงการอื่นๆก็จะแสดงในรายการของ GROVE Swap นะครับ และอีกไม่กี่วันข้างหน้าด้วย โอ้โห GROVE Coin กำลังมาแล้วนะครับ นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ที่ GRV ราคาจะฟื้นขึ้นนะครับ หลายคนก็รู้สึกวงวงเวงเวงบอกอะไรวะนะครับ เปลี่ยนมาเป็น GROVE Coin ราคามันร่วง มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วใครไปกลัวแบบมันเป็นชินจงชินจานะ ระบบมันดีขนาดนี้นะครับ ถึงแม้ว่าในระยะเริ่มต้นเนี่ย มันจะเป็นเหรียญที่ดูเหมือนเหมือนกัน แต่เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยทำระบบนิเวศของเหรียญก่อน เขาไม่ได้มุ่งไปถึงโปรเจกต์นะครับ ข้างหน้าว่า เอ้ย จะเกิด Metaverse จะ partner กับกับตรงนี้ จะมีจงตรงนี้ จะทำตรงนู้น จะทำตรงนี้ แต่โปรเจกต์เนี่ยเขาทำเราค่อยๆให้มันสอดคล้องนะครับ จนกลายเป็น เป็นสิ่งที่เกิดความแข็งแกร่งขึ้น อย่างเช่น GROVE Coin เนี่ยนะครับ เห็นไหม เขาก็เลยใช้ ใช้การตัดสินใจนะครับ ที่จะเปิด stablecoin ของตัวเอง ก็คือ GROVE ยู เอส ดี นะครับ ค้ำประกันกับทองคำเลย และการทำค้ำประกันกับทองคำบอกให้นะครับ ทองคำนี้แข็งแกร่งนะ แข็งแกร่งกว่าคริปโตนะ ตลาด Market Share Market Cap มันใหญ่มากนะครับ ฉะนั้นมันจะทำให้ GRV เนี่ย หลุด peg ยากกว่า Bitcoin นะครับ ที่ Luna Classic เคยล่มนะครับ ฉะนั้น Gold เนี่ยถูกมองว่าเป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงใช่ไหมทองอ่ะนะครับ ก็เป็นเครื่องป้องกันความเสี่ยงในการอ่าเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองนะครับ อัตราเงินเฟ้อนะครับ หนุนหลังด้วยทองคำนะครับ ตัวนี้จะแข็งแกร่งมากๆนะครับ ตัวนี้ ก็ นะ ก็มีข่าวเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองติดตามเอานะครับว่า จะเป็นยังไง แต่ผมเชื่อว่าถ้ามันเข้ากระดาน Binance ได้จริงๆ แล้วระบบมันเริ่มรันเสร็จนะครับ มีการวาง Grove Coin นะครับ Grove Grove Coin นะอาจจะเข้าไป Binance ก่อนนะครับ เหมือนกับ Cardano เนี่ยหรือ ADA ที่มี ADA เข้าไปก่อนนะครับ เราก็สักพักหนึ่งตัว Stablecoin ก็เปิดตาม ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เราเข้ากระดานพวก tier สาม tier สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไล่ไปถึงกระดาน Binance เพื่อจะทำให้ ให้เหรียญมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ ฉะนั้น เรามาพูดถึงการตลาดอย่างเนี้ย ในคลิปหน้าดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะอิ่มและก็จุใจน่าจะได้คำตอบบางคำตอบแล้วที่ทุกคนกำลังหาอยู่ว่าเฮ้ยตกลง Grove Coin มันเจออะไรนะครับ มันมีอะไร มันเจอปัญหาอะไรบ้าง และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็ มีกลุ่ม GRV นะครับ หรือ จี วี อาร์ ที่เป็น จี วี อาร์ เก่า เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนก็ได้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า GRV จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Moon Academy สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Volume พุ่งพล่าน รวมถึงรายได้แบบ Passive Income ผมต้องเลือก เอ็กซ์ ที ดอท คอม เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมเลือก เพราะว่ามันจะเพิ่มประสบการณ์การเทรดของผมด้วย ทั้ง Spot ทั้ง Future นะครับ Volume แรงๆ ดีๆ มากระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม และถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้แบบ Passive Income สมัครใต้ลิงก์ของผม แล้วเอาลิงก์ของคุณให้คนอื่นสมัครต่อ คุณก็จะได้ รายได้เสริมนะครับ คือได้ ยู เอส ดี ที เพิ่ม นะครับ เพื่อจะทำให้คุณ สามารถสร้างรายได้ Passive Income จากกระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม เรามีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืม แชร์ให้กับคนอื่นด้วย กระดาน เอ็กซ์ ที ดอท คอม อาจจะเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของ